ฮัลโหลว่า วันนี้เหรอไปไหนอะ เตะบอลเหรอกี่โมงอะไปดิ ห้าโมงเหรอ ได้ได้ได้เจอกันเจอกันห้าโมงสนามเดิม
Wabɛgye wo nkrataa sɛ ɔde.
The new E-Class gets something called digital vent control, where at the press of a button, it will adjust the position of the A C vents auto.
เฮ้ยถูกมากเลยอะ ราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเองได้ทั้งสามแท่ง สั่งเลย รออะไรอะ ไป นี่เราสั่งดินสอเขียนคิ้ว มา ทำไมได้ดินสอเขียนหนังสือเนี่ย แถมยังลบมาให้อีก ทำไมไม่แถมกบเหลาดินสอมาเลยล่ะ
มีสติก่อนตัดสินใจซื้อ เราอาจจะไม่เสียเงินและความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ โฆษณาที่ดีอาจจะทำให้เราเสียสติ แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเสียแค่เงินที่คุ้มค่าเท่านั้น รู้จักตรวจสอบโฆษณา การดูรีวิว หรือการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มีสติก่อนเสียสตางค์ สร้างภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันโฆษณา ด้วยความหวังดีจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค